คำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุตามวัน ท่านที่เกิดวันพุธ ระหว่างอายุ 18 ปี พระเสาร์เสวยอายุและพระเสาร์เสวยตัวเอง ระยะนี้ระวังจะเสียทรัพย์และเจ็บป่วยต่างๆ สิ่งที่ทำไว้เกิดประโยชน์น้อย มีแต่ทางเสียควรบูชาพระเสาร์จึงจะดี ระหว่างอายุ 19 ปี 9 เดือน พฤหัสบดีแทรกพระเสาร์ระวัง ระยะนี้ห้ามเดินทางไปทางทิศตะวันตกจะเดือดร้อน ให้ทำงานอยู่กับบ้านจะมีโชคลาภกิจการดีทุกอย่าง ควรบูชาพระฤหัสบดีกับพระเสาร์โชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ 20 ปี พระราหูแทรกพระเสาร์ระยะภายใน 10 วันให้ระวังจะเสียทรัพย์ แต่ระยะต่ำไปจะมีโชคดี ทำกิจการงานทุกอย่างจะประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระราหูกับพระเสาร์เหตุการณ์ต่างๆจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 21 ถึง 22 ปี พระศุกร์แทรกพระเสาร์ระยะนี้ศัตรูคู่อิจฉาซึ่งจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ระยะต่อไปจะมีโชคลาภ ทำการงานอะไรมีผลดียิ่ง ควรบูชาพระศุกร์กับพระเสาร์จึงจะดียิ่งยิ่งขึ้น ระหว่างอายุ 23 ปี พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ระยะนี้ทำอะไรลงไปควรพิจารณาให้ดี จะเกิดผลเสียหายและเสียทรัพย์ เพราะมีคนใส่ร้ายหรือย้ายที่อยู่อาศัยเดือดร้อนต่างๆ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระเสาร์จึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 24 ปีกับ 4 เดือน พระจันทร์แทรกพระเสาร์ระยะนี้จะพบคู่ครองกิจการงานทุกอย่างประสบผลดี มีผู้ช่วยเหลืออยู่เสมอ ควรบูชาพระจันทร์กับพระเสาร์กิจการจะดีขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ 25 ปี พระอังคารแทรกพระเสาร์จงระวังจะจากที่อยู่อาศัยได้รับความเดือดร้อนต่างๆจากญาติมิตร หรือญาติมิตรจะให้โทษควรบูชาพระอังคารกับพระเสาร์จึงจะบรรเทาโทษ ระหว่างอายุ 26 ถึง 27 ปี พระพุธแทรกพระเสาร์จงระวังจะเสียทรัพย์ จะมีชายผิวดำนำทุกข์มาให้ แต่ระยะหลังโชคลาภดี ทำกิจการใดๆไว้จะสำเร็จสมความตั้งใจดีมาก ควรบูชาพระพุธกับพระเสาร์จะดีมาก ระหว่างอายุ 28 ถึง 30 ปี 4 เดือน พระฤหัสบดีเสวยอายุและเสวยตัวเอง ระยะนี้โชคดีมาก กิจการทุกอย่างที่ทำไว้มีผลดีเยี่ยม ชื่อเสียงเกียรติยศดี ควรบูชาพระฤหัสบดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ระหว่างอายุ 31 ถึง 32 ปี พระราหูแทรกพระฤหัสบดี ในระยะแรกดีจะให้โชคลาภและคู่ครอง แต่ภายหลังจะเสียทรัพย์และเป็นความหรือจองจำเกิดจากคนท้องใหญ่ดำเป็นเหตุ ควรบูชาพระราหูกับพระฤหัสบดีจะบรรเทาโทษ ระหว่างอายุ 33 ปีถึง 35 ปี 3 เดือน พระศุกร์แทรกพระฤหัสบดีระยะนี้โชคดีจะพบคู่ครอง ได้ทรัพย์ต่างๆ กิจการงานทุกอย่างจะประสบผลดีมาก ควรบูชาพระศุกร์กับพระฤหัสบดีเสีย โชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 36 ปี พระอาทิตย์แทรกพระฤหัสบดีระยะนี้จะเสียทรัพย์จะเจ็บป่วย ได้รับความทุกข์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระฤหัสบดีจึงจะบรรเทาลง ระหว่างอายุ 37 ปีถึง 39 ปี พระจันทร์แทรกพระฤหัสบดี ระยะแรกนี้งานทุกอย่างมีผลและโชคลาภ แต่ระยะหลังให้ระวังผู้หญิงหลอกลวงทำให้เสียทรัพย์ หรือนำศัตรูมาทำให้เดือดร้อน ควรบูชาพระจันทร์กับพระฤหัสบดีเหตุการณ์จะดีขึ้น ระหว่างอายุ 40-41 ปี พระอังคารแทรกพระฤหัสบดีระยะนี้กิจการงานมีผลได้น้อย และเสียทรัพย์ หรือถูกใส่ความให้ได้รับความลำบาก เจ็บป่วยต่างๆ ควรบูชาพระอังคารกับพระฤหัสบดีจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 42 ถึง 44 ปี พระพุธแทรกพระฤหัสบดี ในระยะนี้โชคลาภดีตลอดกับกิจการงานที่อยู่อาศัยชื่อเสียงเกียรติยศดี ควรบูชาพระพุธกับพระฤหัสบดีโชคลาภจะทวีคูณขึ้น ระหว่างอายุ 45-46 ปี พระเสาร์แทรกพระฤหัสบดีระวังจะมีเคราะห์เสียทรัพย์ หรือมีคนใส่ร้ายหาเรื่องราวให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระเสาร์กับพระฤหัสบดีเหตุการณ์ต่างๆจะบรรเทา ระหว่างอายุ 47 ปีกับ 4 เดือน พระราหูเสวยอายุ และพระราหูเสวยตัวเอง จงระวังเจ็บป่วยต่างๆ หรือถูกใส่ความทำให้เสียทรัพย์ หรือพลัดพรากมิตรสหาย ควรบูชาพระราหูเหตุการณ์จะบรรเทา ระหว่างอายุ 48-49 ปี พระศุกร์แทรกพระราหู โชคลาภระยะนี้ดี ผลงานที่ทำไว้เกิดประโยชน์ดีทุกประการ และมีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ จะได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระศุกร์กับพระราหูกิจการงานจะได้รับผลดี ระหว่างอายุ 50 ปี พระอาทิตย์แทรกพระราหู ระยะนี้โชคลาภก็ดี ผู้ใหญ่จะให้ลาภ หรือบุตรภริยาจะนำลาภมาให้ ได้รับความสุขสำราญ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 51 ปี พระจันทร์แทรกพระราหูระยะนี้ ระวังผู้คนจะส่อเสียดหาเรื่องเลวร้ายให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระจันทร์กับพระราหูจึงจะบรรเทา ระหว่างอายุ 52 ปี พระอังคารแทรกพระราหูระวังจะเสียทรัพย์ หรือมีคนหลอกลวงควรบูชาพระอังคารกับพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทาลง ระหว่างอายุ 53 ถึง 54 ปี พระพุธแทรกพระราหู ระยะนี้โชคลาภดี การงานทุกอย่างจะประสบผลดี แต่ระวังศัตรูจะใส่ร้ายให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระพุธกับพระราหูเหตุการณ์จะบรรเทาลง ระหว่างอายุ 55 ถึง 56 ปี พระเสาร์แทรกพระราหู ระยะภายใน 10 วันนี้จงระวังเคราะห์ แต่ภายหลังจะโชคดี ทำกิจการใดทุกอย่างจะประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระเสาร์กับพระราหูโชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ ระหว่างอายุ 57 ถึง 58 ปี พระฤหัสบดีแทรกพระราหู ระยะนี้เดินทางไกลจะเสียผล และระวังหญิงขาวหาเรื่องร้ายใส่ความให้เดือดร้อน ถ้าอยู่บ้านเรือนทำกิจการใดมีผลดีมาก จะได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระฤหัสบดีกับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 59 ถึง 62 ปี พระศุกร์เสวยอายุและพระศุกร์เสวยตัวเอง ระยะนี้โชคลาภดีทุกอย่าง ได้ทรัพย์ ชื่อเสียงเกียรติยศ ได้ข้าทาสเข้ารับใช้หรือคู่ครองได้รับความสุขสบายทุกอย่าง ควรบูชาพระศุกร์เหตุการณ์จะดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 63 ปี พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ ระวังมิตรเป็นศัตรูหรือเจ็บป่วยต่างๆ หรือถูกใส่ความทำให้เสียทรัพย์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระศุกร์ เหตุการณ์ร้ายจะบรรเทาลง ระหว่างอายุ 64ถึง65 ปี พระจันทร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคดีจะได้ทรัพย์ต่างๆ กิจการงานที่ทำไว้เกิดผลดี และได้ข้าทาสรับใช้ ควรบูชาพระจันทร์กับพระศุกร์จะมีโชคดี ระหว่างอายุ 66 ปีกับ 6 เดือน พระอังคารแทรกพระศุกร์ระยะนี้โชคดี การงานทุกอย่างประสบผลดี สุขสบายใจทุกอย่าง ควรบูชาพระอังคารกับพระศุกร์จะบังเกิดผลดีขึ้นมาก ระหว่างอายุ 67 ถึง 69 ปี พระพุธแทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคลาภดีสิ่งของต่างๆที่เสียหายจะได้คืนมา การงานที่ทำไว้ได้ผลดียิ่ง ควรบูชาพระพุธกับพระศุกร์จะบังเกิดลาภผลดีมาก ระหว่างอายุ 70 ปี พระเสาร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้ระวังการเจ็บป่วยจากญาติมิตรพี่น้อง หรือการทะเลาะวิวาทเสียทรัพย์ ควรบูชาพระเสาร์กับพระศุกร์จึงจะบรรเทา
เรดค่ะ
Krulex Channel นะคะ กดติดตามกันหน่อย หลากหลายสาระไม่น้อย ฝากช่องหน่อยนะคะ